ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรดาวน์ต่ำนะครับพร้อมกับรถที่แต่งสวยๆหล่อๆนะครับออกไปจากโชว์รูมเลยนะครับวันนี้เรามีโปรนำเสนอนะครับดาวเริ่มต้นเพียง 59,000 ครับผมกับรุ่นตัว 4 ประตู HILANDER Grade L นะครับได้ตัวรถยกสูงนะครับพร้อมโหลดจัดทรงนะครับเป็นทรงยีราฟแคะหน้า 2 หลัง 4 หรือว่าทรงที่ลูกค้าเลือกได้เองตามต้องการเลยนะครับพร้อมล้อแม็กนะครับยางนะฮะแล้วก็แก้ช่วงล่างให้ด้วยนะครับล้อแม็กเนี่ยนะครับเลือกได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเราแก้ให้หมดนะครับเพลางัดเพลายันเพลาตบท้องช้างเราแก้ให้เสร็จสับเลยนะครับและรถคันนี้เนี่ยนะครับเป็นของน้องนฤมลนะครับน้องติ๊กนะครับลูกค้าจากเกษตรนวมินทร์นะครับมาออกรถที่เรานะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่ารถของน้องนฤมลเนี่ยนะครับแต่งอะไรบ้างสวยหล่อแค่ไหนเชิญชมเลยครับ สำหรับตัวรถนะครับน้องนฤมลนะครับเลือกเป็นสีเทาเอลบูทนะครับซึ่งเป็นสีใหม่นะครับให้สีที่ออกแบบเทานมนมนิดนึงนะฮะเวลาออกแดดนี้แบบเห็นชัดเจนเลยนะครับในส่วนโปรโมชั่นนะครับเรามีล้อแม็กนะครับ โปรจัดโปรให้นะครับลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับและลายนี้นะครับเป็นลายที่ยอดนิยมมากๆนะครับสำหรับตัว T37 ก้านยกนะครับแล้วล้อแบรนด์นี้เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่ผลิตแบบ performing ด้วยนะครับเป็นล้อเบานะคะมีความเบาแล้วก็ความเหนียวความทนทานนะครับฟองอากาศนะครับในตัววัสดุล้อแม็กเนี่ยนะครับน้อยนะครับเวลาตกหลุมเนี่ยแตกยากนะฮะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยนะครับ milling งานมาได้อย่างสวยเลยนะครับเป็นลายอมตะอยู่แล้วเนาะสีดำด้านนะครับหยอดขาวนะฮะ เป็นล้อ performing นะครับล้อเบานะฮะไม่ใช่ล้อ casting ธรรมดาทั่วไปนะครับคุณภาพจะดีกว่าล้อ casting นะฮะแล้วก็ยางนะครับจะเป็นยางไทยนะครับดีสโตนนะครับเบอร์ 25/5 นะครับกับสูตรโหลดหน้า 2 หลัง 4 นะครับพร้อมกับตัวแก้ล้อแบะให้ในชุดโปรอยู่แล้วนะครับ เบรกนะครับน็อตล้อฝาปิดดุมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบสีไหนมีสีให้เลือกเนาะนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ส่วนในตัวด้านหลังนะครับล้อแม็กนะครับก็จะเป็นสเปคนะครับหน้ากว้างสัมผัสถนนนะครับ9นิ้วนะครับออฟเซ็ต0นะครับล้อไม่ล้นนะฮะใส่กับตัวยกสูงแล้วจัดทรงแล้วออกมาดูดีลงตัวมากๆนะครับโหลดหลังลงมา4นิ้วนะครับด้วยวิธีการย้ายแหนบนะฮะแล้วก็แก้เพลานะครับเซตระยะล้อนะครับล้อจะไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังเพราะว่ารถตัว Isuzu เนี่ยนะครับเวลาเราโหลดลงมาปุ๊บเนี่ยล้อชอบจะเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการเซตเพลาตั้งเพลาใหม่นะครับวัดระยะใหม่นะครับเพื่อให้ล้อเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางซุ้มแล้วก็ให้ช่วงล่างนะฮะเพลาเนี่ยนะครับมันตรงนะฮะเพลาไม่งัดเพลาไม่ย้อยไม่ตกท้องช้างนะครับแล้วก็เพลาไม่ยันด้วยนะครับอยู่ในตำแหน่งเดิมที่มาจากโรงงานนะครับรถเวลานำไปขับเนี่ยนะครับจะไม่กระพือนะฮะจะไม่สั่นนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ช่วงล่างไปเนี่ยเอาไปขับแล้วเนี่ยนะครับรถเนี่ยมันจะสั่นมันจะกระพือนะครับซึ่งเจอปัญหาบ่อยมากนะฮะบางทีเราไปเจอ ที่แบบทำไม่จบเนาะเอาราคาถูกอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเกิดปัญหาตามมาภายหลังแต่ของผมเนี่ยมีการรับประกันช่วงล่างให้ 2 ปีนะฮะแหนบหักรับประกันให้ 1 ปีเต็มๆเลยนะครับเรากล้ารับประกันให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ performance รถเนี่ยขับดีอยู่แล้วเนาะนุ่มนะครับสำหรับสูตรโหลดตัวนี้เนี่ยนุ่มแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนยางนะครับเป็นเบอร์ Deestone นะครับเป็นยาง Deestone นะครับเบอร์ 25/5 ทั้ง 4 เส้นนะครับเบอร์เดียวกันนะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับทุก 15,000 โลลูกค้าก็สามารถสลับสับเปลี่ยนยางหน้ายางได้เลยเพื่อให้มันกินเท่ากันเนาะนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับของ Isuzu ตัวปี 2025 นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรนะครับ DDI Max Force นะครับตัวนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้าที่ 163 แรงม้านะครับแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับพร้อมเทอร์โบไฟฟ้านะครับให้การตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ฝาสูบใหม่ก้านสูบใหม่นะครับเพลาลูกเบี้ยวนะครับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งเซตเลยนะครับนับว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยทีเดียวนะครับให้การตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีมากนะครับออกตัวไม่มีอืดแล้วนะครับแบบว่าออกตัวได้ดีมากนะครับผ่านการทดสอบมาแล้วว่า รุ่นนี้เนี่ยนะครับขับดีมากๆนะครับถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆเนาะนะครับต้องบอกว่า ทำออกมาได้ดีทีเดียวเลย สำหรับภายในนะครับรุ่นเกรด L นะครับ มาดูที่ตัว มาตรวัดเรือนไมล์นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าวัดเรือนไมล์แบบใหม่นะครับแสดงผลแบบอนาล็อกนะครับหรือขาวดำนั่นเองนะครับพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนแบบ 3 ก้านนะครับทรงสปอร์ตดีไซน์สวยนะครับ หัวเกียร์นะครับหุ้มหนังให้นะครับนี่ฮะ หน้าจอนะครับเครื่องเสียงนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Android Apple CarPlay ได้ นะครับพร้อมบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเกรดพรีเมียมนะครับดีไซน์สวยนะครับ สำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะครับด้านหลังนะครับก็เข้ามานั่งแล้วนะฮะรู้สึกได้ว่านะครับกว้างขวางนะฮะใหญ่โตมโหฬารนะครับขาไม่ติดเบาะนะครับตรงนี้นะพร้อมกับพนักพิงนะครับตรงกลางนะครับที่เท้าแขนตรงกลางเนาะพร้อมช่องนะครับเสียบแก้วใส่แก้วนะฮะแล้วก็ด้านข้างประตูเนี่ยก็สามารถที่จะใส่แก้วได้เช่นกันนะครับ ก็ทั้งหมดก็4ใบครับข้างหน้าก็4ใบเช่นกันนะครับ4นะครับข้างหน้าเนี่ย6ใบนะครับไม่ใช่4ใบนะครับรวมแล้วก็ประมาณ10ใบนะครับใส่ได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับ Isuzu เราให้ที่ใส่แก้วมาเยอะมากนะเพราะว่าคนไทยชอบกินน้ำเนาะนะครับคอนโซลตรงกลางนะฮะมีตัวนะครับที่เสียบชาร์จโทรศัพท์นะฮะเป็น Type C ให้นะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรุ่นตัว 10 ตัว Highlander เกรด L นะครับกั โปรโมชั่นนะครับดาวน์ต่ำต้องการใช้เงินดาวน์น้อยๆนะครับพร้อมกับแต่งล้อแม็กจัดทรงนะครับจัดช่วงล่างนะครับแบบนี้ดีๆแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะสอบถามทักเข้ามาได้นะครับกับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นเพียง 59,000 นะครับช่วงล่างจบจริงๆเลยนะครับแก้ให้ทุกอย่างนะครับเพลายันเพลาตกท้องช้างนะครับเพลางัดเราแก้ให้หมดรับประกันได้ว่าออกรถไปแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องไปแก้ช่วงล่างแล้วนะครับถ้าต้องการอัปเกรดช่วงล่างนะครับ firm ช่วงล่างหน่อยก็สามารถที่จะเอาไปใส่โช้คเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Profender หรือว่ายี่ห้ออื่นที่ผมเคยจัดให้ลูกค้าไปลูกค้าก็สามารถที่จะเอาไปใส่เพิ่มเติมได้นะครับแต่โปรนี้เนี่ยเป็นโปรที่ลูกค้าต้องการใช้เงินดาวน์น้อยๆนะครับดาวน์ต่ำๆนะฮะผ่อนสบายๆนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเนาะก็ฝากไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะสนใจนะครับทักบีเข้ามานะฮะ หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับเบอร์ 0918014466 นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ